ถูกต้องแล้วเจื้อน เพราะครสอนมันไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ ไม่ต้องมีใครสอน ไม่ต้องมามีใครบอกเรา โดยเฉพาะไม่ต้องมาสั่งเรา ไม่ต้องมาบงการชีวิตเรา ไม่ต้องมาคุรุบันขันล่อนวันแล้วก็ตำแหร เพราะทั้งหมดที่ว่ามามันอยู่ในตัวเรา ไม่มีใครสามารถสอนได้ เรื่องมนุษย์สอนไม่ได้นะครับ ยิ่งเป็นเฉพาะในตัวเนี่ยสอนไม่ได้ เรารู้เองไม่แตกต่างอะไรตอนที่เราตื่นเอง เราตื่นของเราเองถ้าหากมีคนมาปลุก ใช่ไหมครับ เราจะตื่นของเราเอง ถ้าไม่ตื่นเราก็ไม่ตื่นเลย อะไรทำนองนี้ คือมันเป็นกลไก automatic ซึ่งทับซ้อนกับกึ่ง automatic ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเช่นเดียวกัน และนอกนั้นก็คือนอกตัวเราที่เขาจะใครก็ได้มีอิทธิพลที่เรายอมให้เขามาวุ่นวายกับชีวิตเรา ก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นครสอนไม่สามารถรู้ได้ด้วยการมอง ได้ด้วยการดม ได้ด้วยการลิ้มรสชาติ ได้ด้วยการได้ยิน ได้ด้วยการสัมผัส มันไม่ได้เลยครับ ครสอนนี้จะเป็นครสอนที่รู้นะครับ รู้โดยตัวเรา ด้วยธรรมชาติในตัวเรา ถ้าหมดครสอนก็คืออากาศ ถ้าหมดครสอนก็คืออวกาศ นั่นก็คือไร้ความรู้สึก ก็คือการเข้าถึงครสอนนั่นเอง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากเอาไว้ให้เกิดความงงร่วมกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้มันจะน่าอยู่ใช่หรือไม่ครสอน